สร้างตัวได้อย่างรวดเร็วจริงๆครับ เพราะว่าขยันทำงานสร้างความสุขให้ FC ล่าสุดนี้ครับ น้องตุ้ยทศวรรษครับ คู่จิ้นมัธยมสุดฮอต ก็คือน้องตุ้ยและน้องเคสครับ นอกจากที่จะถอยรถคันโตป้ายแดง ยังสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังแรกครับ ในวัยเพียงแค่ 21 ปีให้กับตัวเอง ซึ่งตอนนี้ขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วด้วยนะครับ ในงบแค่ล้านกว่าๆเท่านั้นเอง โดยหนุ่มตุ้ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ว่ากว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ง่ายนะ รอดตายเสียน้ำตามาเยอะมาก เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว บ้านหลังแรกในชีวิตของผมในวัย 21 ปี กว่าจะมีวันนี้ได้ รอดตายมาหลายครั้ง เสียน้ำตามาหลายครั้ง เหนื่อยและท้อมาหลายครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้อยู่ได้จนทุกวันนี้คือความอดทน ขอบคุณทุกประสบการณ์และบทเรียนที่ผ่านมา ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานทุกคนที่ได้มีประสบการณ์ร่วมและร่วมงานผ่านมานะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามสนับสนุนจนถึงวันนี้ ขอบพระคุณจากใจจริงๆครับ ชีวิตยังคงก้าวต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่จุดไหนก็ตาม เราจงภูมิใจและทำให้ มันดีที่สุดนั่นเอง ก็คือจะยังเป็นคนเดิม คนที่คอยเรียนรู้ คอยดิ้นรนหาประสบการณ์ต่อไปอีกเรื่อยๆ การเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ก็จะนอกจากเราจะกำหนดข้อจำกัดให้ตัวเองแล้วเนี่ย ก็คือยังคงคอยผลิตผลงานออกมาให้ทุกๆคนรับชมกันอย่างเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุข นั่นคือความสุขของหนุ่มตุ้ยกันแล้วด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ชีวิตปักหลักกันอย่างมั่นคงเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งซื้อบ้าน ทั้งซื้อรถสร้างบ้านนะ และที่สำคัญอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปว่าเตรียมที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นะครับ ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้เตรียมที่จะบวชอุปสมบทกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมกับทางลูกทุ่ง Station TV กันนะครับ